เปิดเกมมาด้วย Encounter Rise Mob Emblem แบบสุ่ม สาม ชิ้นเพื่อเริ่มการผจญภัยของคุณครับผม และแน่นอนถ้า Emblem สาม อันเราก็จะไปถึง สิบ Noxus ไม่ยากแล้วดูจากชื่อคลิป ผมหยิบมาเป็น Bruiser Emblem Noxus Emblem แล้วก็ Gunslinger Emblem นะครับ รอบคลิปรอบแรกเนี่ยแถม drop ดาเวนมาให้ด้วย แล้วก็เชนสองดาวฮะตรงนี้ก็สบายเพราะเรามีตา Bruiser อยู่แล้วด้วยนะฮะ ชิวๆฮะต้นเกมผมคิดว่าน่าจะ win streak ได้ไม่ยาก ซื้อไบอาร์มานะฮะเพื่อเติม Noxus ตอนนี้เราก็สาม Noxus ได้แล้วนะฮะถือว่าแจ่มมาก Augment แรกอยากได้เป็น Augment Econ ถ้าเลือกได้นะ เพราะว่าเราจะได้ถึงเวลสิบไวๆแต่ว่าปรากฏว่า Augment แรกผมเจอ Augment ยู อาร์ เอฟ ครับผม แจกเป็นตาหลิวมาหนึ่งอันไง และเรามีดาบหนึ่งอันพอดีทำตา Noxus เพิ่มไปเลย อันนี้คือเราจุดหมายชัดเจนแล้วว่าเราจะไปถึงสิบ Noxus ได้แน่นอน เพราะว่า Noxus เนี่ยใช้ตรา Noxus แค่สองอันนะฮะ แล้วก็ขึ้นเลเวลสิบเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าผมหยิบ Econ Augment อีกสองอันเนี่ยเราไปถึงเลเวลสิบได้ไม่ยาก แถมต้นเกมเรา win streak ยาวๆด้วย เจอดาเว่นไวทำให้ดาเว่นช่วยปั๊มเงินได้ ยิ่งถ้าทำคุณซูเรนเบดได้เนี่ยโอเคเลย อาบอร์ดนี้ผมขายอาริออกไปแล้วก็เติมเป็นทิสนามา เพราะว่าสามารถเปิด Gunslinger ได้นะ แล้วก็เติม Twisted Fate ไปเพื่อเปิด Quick Striker ให้กับดาเว่นนั่นเอง ว่าชิวๆต้นเกมเรา win streak อย่างต่อเนื่องครับ มีบอร์ดนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราเปิดห้า Noxus แล้วเนี่ยทำให้อัตคาดก็แบกเราได้พอสมควรนะเห็นไหม เอาแทงเขาลงก่อนแล้วก็วิ่งไปตี carry ตาย นี่ชิวๆเลยฮะ เราฟาร์ม creep ก็อยากได้ item กุนซูให้ดาเวนนะได้ปั๊มเงินได้แต่ว่าไม่ drop ธนูมันเลยครับ ก็ drop มาเป็น Rod กับ Belt Rod เดี๋ยวให้ดาเวนแล้วก็ Belt ทำ Warmog Armor ให้แทงได้ ที่สามขีดหนึ่งเราคิดดาเลียสสองดาวด้วย เราสามารถย้ายของแทงไปให้ดาเลียสแทงก่อนได้เลยนะ เพราะเรามีตรา Bruiser อยู่แล้วดาเลียสสามารถเป็น Bruiser ได้ด้วยครับผม win streak ยาวๆครับ stage แรก stage สาม มา Augment อันที่สองครับผมเป็น Silver Augment ผมก็อยากได้ Augment Econ แหละแต่ว่าไม่มีก็คงหยิบเป็น Augment Combat ที่เก่งๆสักอันนะครับ ดูเหมือนจะเป็นอันกลางก็ดีเพราะรีอันขวาไปเป็น Retard ไม่หยิบอันซ้ายเป็น Econ แต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่อันกลางได้ความเร็วโจมตีผมเลยคิดว่าอ่ะให้ดาเวนไปเลยอย่างน้อยเขาตีไวขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถปั๊มเงินให้เราได้ไวขึ้นนั่นเองครับแล้วต้องบอกว่า Emblem สามอันที่เราได้จาก Rise เนี่ยแทบจะดีที่สุดแล้วเพราะว่าการเล่น Noxus เนี่ยเราก็ใส่ Bruiser เป็นทางด้านของไซออนอยู่แล้วด้วยสามารถให้ตรา Bruiser เนี่ยกับแท้งอย่างสเวนได้สเวนก็จะเปิดทั้ง Juggernaut แล้วก็ Bruiser ถือว่าถึกมากเหมือนกัน แล้วก็ตรา Noxus ต้องใช้อยู่แล้วเนาะจะมีตา Gunslinger ที่หลายคนอาจจะงงว่ามันดียังไงกับ Noxus นะฮะเพราะว่าเราสามารถไปเติมตัวละครสุดโหดอย่างเซนนาลูเชียนได้นั่นเองทำให้เราสามารถเปิด Gunslinger ให้เขาได้ด้วยแล้ว Gunslinger ก็ใส่ตัว carry อย่างดาเวนเพิ่มได้ด้วยนะฮะเพราะว่า Gunslinger เป็น item ที่ต้องบอกว่าเป็น emblem สิที่เป็นเหมาะกับสายกายภาพตีรัวๆมากเพราะว่าเขามีความสามารถในการเจาะเกราะนั่นเอง แล้วก็บอกว่าข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Noxus Emblem เนี่ยควรใส่ให้ไอตัว damage นะ เพราะว่า stat ของ Noxus Emblem เนี่ยให้พลังโจมตีและพลังเวทถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเอาไปใส่ตัวแทงจะน่าเสียดายนิดนึง ก็ใส่ตัว damage จะดีกว่านะ เพราะเมื่อกี้ผมแอบย้ายไอเทมให้กับไซออนนะครับ เพื่อปลดล็อกเลอบองมาลงบอร์ด เราจะได้เปิดเป็นเจ็ด Noxus ได้เลย ก็เลยย้ายไอเทมให้ไซออนเพื่อปลดเลอบองนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวย้ายกลับให้ทางด้านของดาเรียสแล้ว เพราะว่าดาเรียสมันสองดาวนะ แล้วก็เป็น bruiser คู่ไส้อ่อนจาก emblem ด้วย คิดว่าน่าจะถึกกว่าแน่นอน แล้วผมก็ลงเลโอนาไปเอา frontline ใส่ Noxus Emblem ให้เลโอนาไว้นะครับ ผมบอกว่าใส่ให้ตัว damage ดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ผมขาด frontline นะครับ เลยต้องเล่นเลโอนาไปก่อน ก็ win streak มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรา สิบเอ็ด win streak แล้วนะ Augment สุดท้ายผมน่าจะเลือกอันกลาง เพื่อเอาเงินนะ แม้อันขวาเนี่ยจะดูเป็น Augment Combat ที่ดูดี แต่เราต้องการเงินเพื่อจะขึ้นเลเวลสิบไปเล่นสิบ Noxus เพื่อชนะล็อบบี้นี้ ถ้าเราเงินไม่พอเนี่ยจะแย่จะชนะไม่ได้นะครับ อืม ประมาณนั้น ตอนนี้ผม roll เรื่อยๆ เนื่องจากเรามี Augment ของอันกลางเมื่อกี้ที่หยิบมา เราได้เงินอยู่แล้วไง ผมตอนนี้ผม roll หาแอมเบซ่านะครับ เพราะว่าแอมเบซ่าต้องสองดาวเพื่อปลดล็อกเมลอีกทีนึง ก็เลย roll ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าจะไม่บอดแข่ง stage นี้ไปก่อนเพื่อ save เลือดก็ไม่แย่ ตอนนี้ เอช พี เราอยู่ที่หนึ่งร้อยเลย เรายังไม่แพ้ใครนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปปล่อยแพ้ตอน stage ห้าก็ได้ ตอนเก็บเงินขึ้นเลเวลเก้าเลเวลสิบอะไรแบบนั้นนะครับ ผมนี้ที่สเวนสองดาวแล้วก็ลืมพูดไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ระหว่างที่ roll หาแอมเบซ่ากับสเวนเนี่ย เจอเป็นทางด้านของเซน่าลูเชียนมาด้วยครับผม ทางซ้ายมือเลย ก็ค่อนข้างแบกเราได้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าเซน่าลูเชียนเป็นทั้ง Gunslinger เป็นทั้ง Noxus มี ไอ อี อยู่อันนึงด้วยนะครับ แท้งเราก็ถึกจัด มีสเวนสองดาว bruiser ตอนนี้แอมเบซ่าก็สองดาวไปแล้ว แต่ว่าผมลืมไปว่า quest ปลดล็อกเมลเนี่ย แอมเบซ่าต้องตาย เมื่อกี้ position ให้แอมเบซ่ายืนอยู่แถวที่สอง ไม่โดนโฟกัสก็เลยยังรอดอยู่ ตอนแรกผมก็งงทำไมไม่ปลดล็อกเมลนะฮะ อันนี้ผมก็นึกว่าแบบ เอ้ย ใส่ไอเทมไม่พอหรือเปล่าวะ ลืมไง ลืมว่ามันต้องตาย ก็เลยใส่โมเดโลให้แอมเบซ่าไปอีก อ่า ไม่ตาย แต่โอเค เราปิดมาหนึ่งคนได้ครับ อ่ะ ตอนนี้รอบฟาร์มแล้ว แอมเบซ่ายังคงไม่ปลดล็อกเมลให้นะ เดี๋ยวค่อยปลดล็อกรอบหน้า คิดว่าน่าจะไม่ลืมแหละครับ อ่ะ รอบนี้เรามาเป็นรอส แล้วก็น้ำนะฮะ ก็ยังทำกุนซูไม่ได้ จนแล้วจนรอดธนูไม่มีเลย เพราะเราวินสติมาไง อยู่ข้างบนเลือกธนูไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมเลยเลือกที่จะทำ Hand of Justice ให้แอมเบซ่า แล้วก็ยืนข้างหน้าไปเลยนะครับ โมเรโลเนี่ยเป็นของ damage เวทกับลาบาดอน ให้ทางด้านของเมลถือท้ายเกมก็ได้ ให้เลบองถือไปก่อนก็ได้ โอเค ไฟนี้เจอเป็นบ้านเฟลยอร์ด เมล เอ้ยไม่ใช่เมล แอมเบซ่าต้องตายแล้วนะ จะได้ปลดล็อกเมลได้ มาดูกันว่าเขาตายยัง โอเค แอมเบซ่าตายแล้ว เดี๋ยวคงปลดล็อกเมลได้แล้วฮะ เราก็ยัง win streak อยู่นะด้วยความที่อัตคารเนี่ยแบกอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเราเปิดเจ็ด Noxus เฮ้ ได้เมลมาแล้วแต่ยังไม่มีที่ลงนะครับผมยังอยากเล่นดราเวนปั๊มเงินนิดๆหน่อยๆก็เอาอะ เป็นกันซาลิงเกอร์คู่เซนนาโลเชียนด้วย เลอบองสองดาวคิดว่าอาจจะเก่งกว่าเมลนะครับประมาณนั้นเลย อ่ะไฟนี้เราเจอไปบ้านเดอร์มาเซียที่เขาขึ้นเลเวลเก้าแล้วก็ใช้เงินหมดแล้ว เราเวลแปดยังไม่ใช้เงินเลยเนี่ยคิดว่าคงไม่น่าชนะเขาได้นะฮะ เขาเป็นเวนสองดาวกาเลโอสองดาวแล้วเมื่อกี้ ไม่ไหวครับแม้รักเขาจะดาวเดียวก็ตาม สู้ไม่ไหวจริงๆฮะเขาใช้เงินหมดแล้วจริงๆเรายังงกอยู่ไงก็ไม่ควรชนะหรอก ถ้าเราไม่ใช้เงินชนะเนี่ยแปลกๆแหละ ถูกไหม ก็เรื่อยๆฮะเก็บเงินขึ้นเลเวลเก้าฮะตอนนี้เราคงเงินไว้ที่ห้าสิบตลอดนะจะได้มีดอกเบี้ย เพื่อขึ้นเลเวลสิบได้อย่างสบายใจนะครับ ถึงแม้ว่าการที่เราขึ้นเลเวลสิบแล้วเปิดสิบ Noxus เนี่ยมันจะการันตี win ในห้องนี้แล้วก็ตาม แต่เราก็อยากฮิตตัวละครบนบอร์ดด้วยไง เรามีเลือดเราเลยเป็นฝ่ายที่เลือกได้ไง เรา win streak มาทั้งเกมนะฮะ แต่มาแพ้ stage หนึ่งตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอะเรายังไม่ตายสักหน่อยใช่ไหมล่ะสุดท้ายถ้าเราเลือดเหลือหนึ่งนะเราชนะล็อบบี้ได้มันก็คือชนะนะฮะไม่ซีเรียสเรื่อง เอช พี มากๆบ้านนี้เจอเป็นบ้านแอนนี่เดอร์มาเซียสักอย่าง ที่อาจจะเป็นเล่นไซรัสหรือเปล่าแต่ยังไม่ยอมขายการเลนกับลักซ์เพราะว่าถ้าขายการเลนกับลักซ์ไปจะไม่มีแท้งกับตัว damage ข้างหลัง ก็ค่อนข้างแย่อยู่เอ้ยฝ่ายเขายังไม่ตายนะยังเลือดเหลืออยู่ แต่เงินเขาหมดแล้วคิดว่าอาจจะไม่รอด อ่ะก็วงล้อครับตอนนี้เนี่ยผมอาจจะเล็งไปที่ของตัว damage นะเพราะตัวแท้งเราค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับ อาจจะหยิบเป็น Adaptive Helm ให้เมลก็ได้ หรือว่าจะเป็น Vanquisher Emblem ที่มากับเซนนาลูเชียนก็ดีเราจะได้มี pair เซนนาลูเชียนแล้วก็สามารถเปิด Vanquisher คู่กับแอมเบซ่าได้นะครับ โอเคผมจะหยิบเซนนาลูเชียนมาเลยแล้วกันห้าบาทด้วย Emblem ได้ใช้ด้วย ราวหน้าผมน่าจะขึ้นเก้าแล้วไหมดูจากเงินเวล ขาดแปดบาทปั๊บๆขึ้นเก้าครับขึ้นเก้าไปก็ลงเมลไปเลยครับ เปิดเป็นเก้า Noxus พร้อมกับติด Vanquisher Emblem ให้เมลไปเลยนะฮะ Vanquisher Emblem ก็คือ Emblem ที่สามารถเปิด Critical ได้เราจะไม่ต้องใส่ Jugalet หรือว่า ไอ อี นะฮะ แล้วก็ Vanquisher Emblem ยังมีความสามารถพิเศษก็คือถ้า Vanquisher เนี่ยไป เหมือนฆ่าศัตรูได้ assist ได้อะไรเงี้ยจะมีโอกาส drop ทองหนึ่งบาทด้วย ก็เป็น Emblem ที่เก่ง ถ้าได้มาต้นเกมแล้วเปิด Vanquisher ได้เนี่ยคืออาจจะปั๊มเงินให้เราได้พอๆกับดาเว่นเลยนะครับ ไปนี้เจอเป็นบ้านเฟลยอร์ดหรือเปล่ายูนาร่าเป็นไอโอเนียล้วนๆไม่มีเฟลยอร์ดดีกว่าเห็นปะดูตรงเมล เมล drop มาหนึ่งบาทแล้ว ก็คือผลมาจาก emblem นั่นเอง และหนึ่งบาทอันนึงน่าจะมาจากดราเวนมั้ง อืม ได้มาสองบาทรอบนี้ แม้จะแพ้ก็ตามนะฮะ แต่เราไม่ซีเรียสไง เรารอขึ้นสิบรอบหลังมังกรหกขีดหนึ่งขึ้นสิบปั๊บก็น่าจะ win สบายๆแล้ว แถมตอนนี้เราติด top four แล้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็ชิวๆเลย แล้ว shop นี้ยังแถมอาเซียมาให้อีก อาเซียก็เป็นตัวห้าบาทที่ลงบอร์ดเราได้โอเคนะ เพราะว่าติด trait คู่กับเมลด้วย เป็นตัว damage ใส่ตา Noxus ได้คุ้มด้วย ถ้าไม่เล่นอาเซียเนี่ยอาจจะเล่นเป็นทางด้านของคินเดตเพื่อเปิด Quick Striker คู่กับเดเวนก็เหมือนได้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาเซียมาก็เล่นอาเซียแล้วกัน บ้านนี้เจอเป็นบ้านเบลจอร์นะที่เล่นแอสสามดาว แล้วก็เป็นห้าของทินเดเมีย ก็ไม่ไหวเพราะเราไม่ใช้เงินนะฮะ carry เราไม่มี carry เราจะเป็นเซนน่าหนึ่งดาว เลอบองสองดาวอยู่เลยอ่ะ ก็เลยไม่ไหวเห็นปะแท้งเรายืนไหวแต่ carry เราไปแล้วนะฮะ แต่เหมือนเขาจะเป็นอิกทอลวะน่ะ มีบล็อกด้วยอ่ะ เฮ้ย เป็นอิกทอลที่เล่นทินเดเมียว่ะ ก็ว่าทำไมหลุดมาถึงตรงนี้ได้นะ เก่งเก่ง แต่โอเค น่าจะถึงเป้าหมายแล้วแหละ รอมังกรปุ๊บ ผมเก็บเงินอีกห้าสิบรอไปขึ้นสิบราวหน้าครับ คิดว่าหลังจากราวหน้าเนี่ย เราก็ไม่น่าแพ้ใครแล้วนะ เปิดสิบ Noxus มันควรจะการันตี win ถ้าไม่เจอ trade รุ้งเหมือนกันหรือว่าตัวห้าบาทสามดาวอะไรแบบนี้ trade รุ้งเก่งกว่าตัวสี่บาทสามดาวนะ เพราะฉะนั้นก็ชิวๆเลยห้องนี้ ดูจากเมื่อกี้ไม่มีใครทำอะไรเว่อร์ๆด้วยนะครับ อ่ะรอบมังกรเนี่ยอยากได้ item ให้เมลนะฮะ อย่างน้อย item เมลไม่ก็ item เซตหน้าก็ได้ เพราะปัญหาเราคือไม่มีของตัว damage โอเคปั๊บ เดี๋ยวเปิด Anvil ครับ ปึ๊บ โอเค ขึ้นสิบก่อนเลยครับ อย่างแรกที่ต้องทำ ลงอาเซียครับ พร้อมกับใส่ตา Noxus ปึ้ง เรียบร้อย สิบ Noxus เรียบร้อยครับ ชิวๆเปิด Anvil มา item damage มีแค่ Adaptive Helm จูกาเลตแล้วก็ Archer Staff ครับ ในเรื่องมาเป็น Adaptive Helm ให้เมลนะครับ โลหนึ่งทีฮิตทั้งดาวเวนทั้งเซนนาลูเชียนเลย นี่ อ่า แล้วก็หวังฮิตเมลต่อมันก็อาเซียแหละ อาเซียมีแพ้อยู่แต่ว่าไม่เจอนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เราขึ้นสิบ Noxus มาแล้ว เราไม่ควรแพ้ใครแล้วนั่นเอง มาดู fight แรกหลังจากที่เราเปิดสิบ Noxus กันบ้างครับผมสิบ Noxus เนี่ยหลังจากเรียกอัตคารมาแล้วเนี่ย อัตคารเหมือนจะนับเขาดาวนะฮะ ถ้าเขาดาวถึงกำหนดเนี่ย อัตคารจะดูดซวบๆเลย เห็นวงรอบๆไหม เป็นแดงๆเงาๆนะ ถ้าเขาดาววนมาครบเนี่ย อัตคารจะดูดซวบๆ ดูกันนะปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ดูดอยู่ แล้วก็วาบ งอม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 เรียบร้อยฮะ อย่างนี้แหละสิบ Noxus ถ้าอัตคารมัน หรือถ้าเพื่อนเรายืนถึงอัตคารดูดเนี่ย win ชัวร์ๆซึ่งก็เป็น trait ลุงที่ผมมองว่าเก่งนะ เก่งกว่าไอโอเนียละกัน เพราะผมเคยขึ้นสิบไอโอเนียนะถ้าใครไม่เคยดูไปดูคลิปสั้นผมได้สิบไอโอเนียเนี่ยขึ้นถึงก็ยากแล้ว ต้องยาโตสามเพื่อปลดโยนนี้ ไม่ก็ต้องมีตราเนาะ แล้วก็ต้องมี Augment ด้วยไง ไอโอเนียมันมี Augment เปิดสิบไอโอเนียเสร็จปั๊บ ผมแพ้บ้านไซรัสเฉยเลยนะในคลิปนั้นนะ ใครไม่เคยดูไปดูได้นี่ ขายจัด แต่ว่าพอเป็น Noxus เนี่ย แค่อัตขานยืนถึงเมื่อไหร่เนี่ย มันดูดรวบๆแล้วนะง่ำๆเลย ทำให้ผมคิดว่าเก่งกว่าแน่ๆ แต่ผมยังไม่เคยเล่นสิบยอร์เดนกับสิบเดมาเซียเลย ไม่รู้ว่า trait ไหนเป็น trait ลุงที่เก่งที่สุดนะ ใครคิดว่า trait ไหนเป็น trait ลุงที่เก่งที่สุดพิมพ์ไว้ได้ ตอนนี้ผมยังให้ Noxus อยู่เพราะว่าผมเคยเล่นแค่ Noxus กับไอโอเนียไง ประมาณนี้ เห็นปะเดี๋ยวเขาดาวนับถึงเมื่อไหร่ครับ อัตคารดูทบๆเหมือนเดิมฮะ กินแซบเลย สูตรทั้งเพื่อนทั้งศัตรูงำเรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งบ้านครับ นี่ โคตรเก่งโคตรเท่โคตรอันตราย แต่เราแค่ต้องขึ้นสิบไม่ก็มีตะหลิวกระทะไขว้เพื่อเปิดสิบตัวบนบอร์ดนะ เพราะว่าตั้งแต่เซตนี้เป็นต้นมาเนี่ย จะไม่มีห้องที่ให้เสาแล้วนะฮะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันยังมีเสาอยู่ เสามันก็เพิ่มเทรดให้ก็คือชิลเลย อันนี้คือดีมากไม่มีเสาแล้ว ลดความไฮโลไปได้ เพราะถ้าสมมุติเนี่ย ยังมีเสาอยู่ ทุกคนคิดว่า trait ไหนจะโกงสุด ผมว่าน่าจะเป็นโยเดนไม่ก็ไอโอเนียนะ เพราะไอโอเนียเนี่ยมันปลดยากแค่โยนี้ แต่ถ้าเป็นโยเดนจะปลดยากแค่เวก้าที่ต้องทำรามาดอน แต่ว่าสองอันนั้นเนี่ยต้องการ Augment ท่านไม่มีเสาเอ้ยถ้ามีเสาแล้วไม่ต้องการ Augment จะเป็นเดมาเซียกับ Noxus ใช่ไหม Noxus อาจจะโกงสุดเพราะ Noxus ใช้แค่สองตราหรือเปล่า เดมาเซียใช้สามตราไง ต้องเปิดสิบเอ็ดเดมาเซีย อ่ะอย่างบ้านนี้เจอเป็นบ้านเดมาเซียครับ แต่ที่จริงก็ไม่น่ามีบ้านไหนไหวกับเราแล้วนะ เราสิบ Noxus แล้วอ่ะ มันไม่ต้องลุ้นน่ะ เห็นปะอัตคารแบกยับยับ ขนาดยังไม่ดูทุบรวบ เรียบร้อย กินแซบเหมือนเดิม เปิดไปอีกหนึ่งบ้าน ชิวๆแล้วตอนนี้ ก็การตีแชมป์นั่นแหละ ไม่น่ามีอะไรให้เราประหลาดใจไหม อ่ะ ต่อไปเป็นรอบวงล้อหกขีดสี่ครับผม ซึ่งก็หยิบอะไรก็ได้แหละ เพราะเราเปิดสิบ Noxus มาแล้ว คิดว่าไม่น่าแพ้อะไรแล้วนะ ที่สองก็เหลือเหลือแค่สิบห้าเลเวลแปดด้วย เราก็ไม่ควรแพ้เขาหรอก เขาก็คือเหมือนไม่เล่นแล้ว เหมือน เอ เอฟ เค ไปแล้ว ตามสบายเลย อยากเล่นอะไรก็เล่นไอฮาซาว่าไอบ้า ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็นี่เป็นคลิปยาว คลิปแรกในรอบหลายเดือนที่ผมลงช่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเล่าแปลกๆหรือตัดแปลกๆกันบ้าง ใครคิดว่าตรงไหนไม่ดีเนี่ย ติได้แล้วก็บอกด้วยว่าปรับยังไงแล้วกัน ไม่ใช่ติอย่างเดียวผมก็ปรับไม่ถูกไง เก็ตใช่ไหม เออ ประมาณนั้นฮะ แล้วก็ใครที่ดูมาถึงจนจบคลิปเนี่ย ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูถึงจนจบคลิปเลยนะครับ ให้กำลังใจผมได้ดีมากๆ หรือถ้ามีอะไรอยากปรับปรุงตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ ผมจะได้นำมาปรับปรุงในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปแล้วกัน ประมาณนี้ วันนี้ผมHasaWaขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ